สวัสดีค่ะอลิสลา Condothai นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่สีลมเทอเรสนะคะ หลังเซ็นทรัลสีลมเลยค่ะ ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ขนาด 35 ตารางเมตรค่ะ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ที่นี่มีอุปกรณ์พร้อมนะคะ รหัสจะเป็น 31078 นะคะ ของห้องนี้ค่ะ ถ้าเข้ามาจากตัวห้องนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ประตูห้อง ก้าวเข้ามาก็ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำก่อนเลยวันนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นตกแต่งด้วยกระเบื้องนะคะ แล้วก็มี ตัวกระจกกั้นนะคะ ระหว่างห้องอาบน้ำมี shower ให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยก็จะอยู่ ด้านของซิงค์ใต้ซิงค์นะคะ กระจกก็บานเบ้อเร่อเลยค่ะ บานใหญ่มากนะคะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชุด built-in นะคะ ของชุดครัวนะคะ มีที่เก็บของนะคะ 4 บานนะคะ แล้วก็มีตัว ซิงค์ตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีไมโครเวฟนะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย เดี๋ยวถัดมาเราจะเห็นนะคะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า2บานใหญ่นะคะ เป็นประตูกระจกนะคะ เห็นกระจก2บานใหญ่ นี่ค่ะ ตู้เย็นก็จะเป็นตู้เย็น ขนาดใหญ่เลยนะคะ ทีนี้จะเป็น 8.7 คิวนะคะ เป็น2บานนะคะ ค่ะ อีกมุมนึงก็จะเป็นตัวส่วนของเตียงนะคะ แล้วก็ฟูกนะคะ มีฟูก มีที่นอนให้นะคะ แล้วก็จะมีโซฟานะคะ โซฟาจะอยู่มุมนี้นะคะ ค่ะ โซฟาตัวใหญ่เลยนะคะ นั่งกันได้สบายเลยค่ะ ก็มีมุมโต๊ะอาหารเล็กๆ ตรงนี้ให้นะคะ เป็นโต๊ะอาหาร4ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีตัว ทีวีนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีอยู่ด้านนี้นะคะ เก็บหนังสือเก็บของได้ค่ะ ห้องนี้มีแอร์1ตัวนะคะ ออกมาตรงระเบียงนะคะ ก็จะเจอในส่วนของ มุมที่เป็นเมืองนะคะ แล้วก็จะเจอ ตึกที่พักอาศัยนะคะ ของอีกตึกหนึ่งนะคะ ค่ะ ห้องนี้ก็ กว้างขวางนะคะ แล้วก็ทำเลดีมากค่ะ อยู่หลังเซ็นทรัลสีลมคอมเพล็กซ์เลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ปล่อยเช่าอยู่ที่ rate 6 เดือนนะคะ ก็อยู่ที่ 20,000 บาทต่อเดือนนะคะ สนใจยังไงนะคะ เข้ามาชมกันที่ LINE @Condothai นะคะ หรือว่า Facebook Condothai แล้วก็เว็บไซต์ Condothai นะคะ สอบถามกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้หรือโซนอื่นนะคะ เรามีให้เลือกมากมายนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้า สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 1 7554 553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th.